แบบประเมินผลการเรียน ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูณัฐพร วงตาแสง วัตถุประสงค์ของกิจกรรมการวัดและประเมินผลการสอนออนไลน์ ข้อที่ 1 วัดและประเมินระบบกลไกและเทคนิควิธีการสอนออนไลน์ ข้อที่ 2 วัดและประเมินเทคนิควิธีการของการจัดการสอนของครู ข้อที่ 3 เพื่อการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในมิติใหม่ หมายเหตุ ผลการประเมินที่เกิดกับผู้เรียนไม่ใช่วัตถุประสงค์หลัก แบบประเมินผลการเรียนปลายภาคเรียนที่ 1 2564 วิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 10 คะแนน สิ่งสำคัญนักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ คำนำหน้าชื่อของนักเรียนค่ะ เพศชายให้กดวงกลมที่เด็กชาย ส่วนเพศหญิงให้กดวงกลมคำว่าเด็กหญิง นักเรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หากอยู่ห้องไหน ให้เลือกห้องนั้นนะคะ ยกตัวอย่างของ teacher teacher อยู่ห้องป.3/1 teacher กดวงกลมที่ป.3/1 ค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อและนามสกุล นักเรียนจำเป็นต้องพิมพ์ชื่อสกุลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นของ teacher teacher ใส่ชื่อใจดี นามสกุลมั่งมีค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์เลขที่ของตนเองให้ถูกต้องด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น teacher เลขที่ 1 teacher ก็พิมพ์เลข 1 ตอบลงไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดคำว่าถัดไปค่ะ ตอนที่ 1 ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด 10 คะแนน จากนั้นให้นักเรียนอ่านคำถามนะคะ แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Teacher ตอบข้อคอควาย ให้กดปุ่มวงกลมที่ข้อคอควายนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดถึงข้อ 10 เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 แล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มถัดไปนะคะ ตอนที่ 2 จงตอบคำถามให้ถูกต้อง ให้นักเรียนอ่านคำถาม แล้วเติมคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดนะคะ พิมพ์ลงไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างของ Teacher ให้นักเรียนเติมคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดตามลูกศรที่ชี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเติมคำตอบจนถึงข้อที่ 10 เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มส่งตามลูกศรเลยนะคะ โดยนักเรียนกดปุ่มส่งได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ให้ตรวจคำตอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นจึงกดส่ง หลังจากที่นักเรียนกดส่งแบบประเมินผล วิชาสังคมศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วกดส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ห้องของนักเรียนเลยนะคะ Take care of your health. Teacher ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ช่วยสนับสนุน และอบรมนักเรียน ให้นักเรียนได้เข้าเรียนออนไลน์ และทำกิจกรรมทุกคาบ และการเรียนออนไลน์มิติใหม่นี้เป็นไปอย่างราบรื่น ขอขอบพระคุณค่ะ